ตอนที่สามร้อยห้าแก้แค้นแทนบิดา หลินซิ่วที่นิ่งเงียบไปหลายวันอยู่ๆก็เดินเข้ามาร้องขอหลินรวน พี่สาวข้าอยากเรียนหมอ หลินรวนรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะเหตุใดหลินซิ่วเหตุใดเจ้าถึงอยากเรียนหมอเล่า หลินซิ่วเม้มปากเน้นข้าอยากเรียนหมอต่อไปหากมีผู้ใดได้รับบาดเจ็บเช่นนี้อีกข้าจะได้รักษาให้พวกท่านได้ไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้อื่นมาคอยช่วยชีวิต วันนั้นทั้งร่างของหลินจงเต็มไปด้วยเลือดหลินซิ่วยังคงจำได้แม่นตอนที่หลินหรวนขึ้นไปหาสมบนภูเขานางกับหลินหานอยู่ที่โรงหมอตลอดเวลาท่านหมอในโรงหมอบอกกับพวกเขาว่าหากอาจารย์ฉีปฏิเสธที่จะมาหลินจงจะต้องตายอย่างแน่นอน คำเอ่ยนั้นหลินซิ่วได้สลักมันเอาไว้ในใจ น้อยคนนักที่จะมีเป้าหมายแรกในชีวิตเช่นนี้ นางอยากเรียนหมอ นางอยากเป็นหมอ เพื่อที่คนในครอบครัวจะได้ไม่ต้องพบเจอปัญหาเช่นนี้อีก นางเกลียดความรู้สึกที่เห็นคนในครอบครัวบาดเจ็บแต่ตนเองกลับทำอันใดไม่ได้เลย หลังจากที่หลินหรวนเข้าใจความคิดของหลินซิ่วภายในใจของนางจึงเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายสิ่งนี้ยิ่งทำให้นางเกลียดชังผู้ที่ลงมือสกปรกมากยิ่งขึ้น นางหวังให้หลินซิ่วเติบโตขึ้นมาอย่างดี นางอยากเลี้ยงดูหลินซิ่วให้เป็นสตรีที่เพียบพร้อมแต่ไม่คาดคิดเลยว่าความพยายามอันยาวนานของนางจะพังทลายลงเช่นนี้ หากนางหาต้นตอเจอเมื่อใด นางจะทำให้มันอยู่ไม่สู้ตายเป็นแน่ เมื่อได้สติกลับมาหลินหรวนจึงหันหน้าไปมองหลินซิ่วอย่างปวดใจเรียนหมอยากลำบากไม่น้อยหลินซิ่วต่อไปจะไม่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นอีกเจ้าอยู่บ้านร่ำเรียนกับอาจารย์เจียงอย่างสบายใจเถิดเรื่องข้างนอกยังมีพี่สาวอยู่เจ้าไม่ต้องกลัวอันใดทั้งนั้น ทว่าหลินซิ่วยังคงยืนกรานพี่สาวข้าไม่กลัวลำบากเลยสักนิดข้าอยากเรียนหมอ ไม่ว่าหลินหรวนจะเอ่ยอย่างไรหลินซิ่วก็ยังยืนกรานว่าจะเรียนหมอให้ได้ หลินหรวนไม่อาจยอมรับได้ ดังนั้นนางจึงเอ่ยปากอ้างว่ามีเรื่องต้องไปจัดการ นางคิดจะหลบหน้าหลินซิ่วสักสองสามวัน สำหรับหลินรวนหลินซิ่วเป็นเพียงเด็กที่อายุยังไม่ถึงหกขวบเลยด้วยซ้ำการที่นางกล่าวว่าอยากเรียนหมอเช่นนี้คาดว่าน่าจะเป็นเพียงความตั้งใจชั่วขณะหลังจากเวลาผ่านไปสักระยะนางคงจะลืมเรื่องนี้ไปเอง ในวันนี้ฝูงนกเหล่านั้นได้คาบข่าวมารายงานนางมีเบาะแสของโจรที่ดักปล้นขบวนรถม้าและทำให้หลินจงได้รับบาดเจ็บแล้ว ฝูงนกสืบหาเกือบครึ่งเดือนถึงได้เจอตัวอันธพาลที่ดักปล้นขบวนรถม้าและทำร้ายร่างกายหลินจง เมื่อรวมกับหลินหูแล้วพวกเขามีทั้งหมดสิบสี่คนทุกคนล้วนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงกับเมืองชิงโจว ดังนั้นหลินหรวนจึงเดินทางออกจากเขตยู่หลินเพื่อไปยังเมืองชิงโจวนางพาหยางซานเอ๋อกับหลินเถี่ยจู้ไปด้วย นางเดินทางไปตามข้อมูลที่นกเหล่านั้นแจ้งมาในที่สุดก็ได้พบกับหมู่บ้านตระกูลหลี่ที่ตั้งอยู่นอกเมืองชิงโจว เมื่อไปถึงที่นั่นหลินหรวนไม่ได้รีบร้อนเข้าไปในหมู่บ้านทว่านางรออยู่ในป่านอกหมู่บ้านจนถึงท้องนภามืดมิด บัดนี้อากาศเย็นลงแล้วทุกครัวเรือนในหมู่บ้านต่างก็ปิดประตูดับไฟกันตั้งแต่หัวค่ำ ดังนั้นภายในหมู่บ้านจึงมืดสนิท หลินหรวนเดินเข้าไปในหมู่บ้านราวกับเดินอยู่ในโรงครัวของตนเองสุดท้ายก็หยุดยืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านหลังนี้มีชื่อว่าหลี่เต้าเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานของหลินหูมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันระหว่างเดินเข้ามาในหมู่บ้านหลินหรวนได้สอบถามแมวสุนัขและหนูภายในหมู่บ้านนี้ซึ่งได้ความว่าหลินหูเคยอยู่อาศัยในหมู่บ้านนี้มาก่อน ในที่สุดหลินหรวนก็สามารถยืนยันได้แล้วว่าหลินหูคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เจ้าหลินหูผู้นี้ช่างเล่ห์เหลี่ยมยิ่งนัก นางน่าจะจัดการเขาตั้งแต่แรก แต่ก็ยังไม่สายเกินไปหากจะจัดการกับเขาบัดนี้นางต้องจัดการผู้ที่ช่วยหลินหูทำเรื่องชั่วๆเสียก่อน เมื่อมองดูโดยรอบแล้วกำแพงด้านนอกมีอายุหลายปีแล้วทว่าตัวบ้านข้างในนั้นกลับเป็นบ้านที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ หลินรวนเผยอายิ้มมุมปากดูเหมือนว่าเจ้าหลินหูจะปฏิบัติต่อพี่น้องของเขาเป็นอย่างดี แต่น่าเสียดายหลังจากที่หลินหูดักปล้นขบวนรถม้าและทำร้ายหลินจงแล้วไม่ทราบว่าเขาไปซ่อนตัวอยู่ที่ใดฝูงนกต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเพื่อที่จะค้นหาเขา กำแพงบ้านสูงกว่าหนึ่งช่วงคนแต่สำหรับหลินรวนแล้วไม่มีอันใดท้าทายเลยสักนิด นางสามารถพลิกกายข้ามไปได้อย่างง่ายดายเพียงลมหายใจเดียวนางก็เหยียบลงบนพื้นภายในบ้านได้อย่างมั่นคงแล้ว เจ้าหลี่เต้าสร้างเพิงสำหรับอยู่อาศัยชั่วคราวเหมือนกับตอนที่หลินหรวนสร้างบ้านในตอนนั้นหลินหรวนยกเท้าขึ้นเตะกระถางในลานเพียงไม่นานก็มีเสียงดังออกมาจากเพิงพัก ร่างสูงใหญ่ร่างหนึ่งเดินออกมาจากเพิงพลางเอ่ยปากด่าทอว่าเป็นเจ้าหัวขโมยไร้ตาคนใดกันในเมื่อกล้าเข้ามาขโมยของในบ้านข้าเช่นนี้ดูสิว่าข้าจะจับเจ้ามาถลกหนังได้หรือไม่ เมื่อหลี่เต้าเดินมาถึงลานบ้านถูกเงาร่างที่ยืนอยู่ในลานทำให้ผงะตกใจในใจครุ่นคิดว่าเหตุใดหัวขโมยถึงยืนนิ่งเช่นนี้นั่นเป็นสตรีใช่หรือไม่ หลินรวนรีบเอ่ยถามขึ้นมาทันใดเจ้าคือหลี่เต้าเองหรือข้าหาเจ้าพบแล้วสินะ เสียงของหญิงสาวคมชัดราวกับเสียงปักษาจากหุบเขาไร้ซึ่งการข่มขู่ใดๆเมื่อหลี่เต้าได้ฟังหัวใจของเขาก็พลันสั่นไหว ดังนั้นเขาจึงเผยรอยยิ้มชั่วร้ายออกมาแม่นางน้อยจากที่ใดกันดึกดื่นเพียงนี้ไม่ยอมหลับยอมนอนคงจะหนาวมากสิถ้ามาสิมาหาข้าข้าจะช่วยทำให้เจ้าอบอุ่นเอง หลี่เต้าเอ่ยพร้อมกับยื่นมือออกไปคว้าหลินรวน หลินรวนยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่เมื่อมือของหลี่เต้ายื่นเข้ามาในระยะประชิดอยู่ๆนางก็เอื้อมมือออกไปคว้ามือของเขาไว้จากนั้นก็ดึงอ้อมมาข้างหลังจนเกิดเสียงดังกอไก่รอเรือไม้ตรีออ่างบอใบไม้แขนข้างหนึ่งของหลี่เต้าถูกนางหักทิ้งไปทั้งอย่างนั้น อักโอย หลี่เต้าร้องเสียงดังราวกับหมูถูกเชือดหลินรวนจึงยัดเศษผ้าเพื่อปิดปากเขาเขารับรู้ได้ถึงกลิ่นแปลกๆที่ลอยอบอวนอยู่ปากอยู่ๆแรงกายของเขาหมดลงอย่างรวดเร็วทันใดนั้นร่างสูงใหญ่ที่ดูโหดเหี้ยมก็ล้มลงไปกองกับพื้น หลินรวนผิวปากไปนอกลานบ้านหนึ่งคราหลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงกีบม้าดังขึ้นมาเป็นหยางซานเอ๋อกับหลินเถี่ยจู้ที่บังคับรถม้าเข้ามาพวกเขามัดหลี่เต้าเอาไว้อย่างแน่นหนาจากนั้นก็ลากขึ้นไปบนรถม้า ด้วยวิธีเดียวกันนี้หลินรวนจัดการลักพาตัวคนที่ดักปล้นในราตรีนั้นสิบกว่าคน โดยที่นางไม่ได้สูญเสียพลังงานมากนักณภูเขาเฉินวู ในถ้ำที่หลินรวนเคยล่อหมาป่าเข้าไปสังหาร ภายในถ้ำที่กว้างขวางมีกองไฟลุกโชนอยู่บนกองไฟมีเนื้อกระต่ายสองสามตัวถูกย่างอยู่บนนั้นเสียงน้ำมันจากเนื้อกระต่ายป่าหยดลงบนกองไฟเสียงดังเปาะแปะมุมถ้ำมีหญ้าแห้งปูเอาไว้หลายชั้นและมีเสือสองตัวกำลังงีบหลับอยู่บนนั้นหลินรวนพิงต้าหูพลางพลิกกระต่ายป่าบนกองไฟทั้งยังโรยเครื่องปรุงเป็นครั้งครา กลิ่นหอมของเนื้ออย่างลอยออกไปนอกถ้ำหลินเถี่ยจู้สูดลมหายใจเข้าลึกฝีมือของอาจารย์ช่างยอดเยี่ยมมากจริง ฮ่าฮ่า ทว่าหยางซานเอ๋อที่ยืนอยู่ข้างๆกลับไม่ได้สบายอกสบายใจเช่นนั้นทั้งร่างของเขาเต็มไปด้วยความประหม่า หลินเถี่ยจู้หันศีรษะไปยิ้มเยาะพลางเอ่ยออกมาว่าดูท่าทางขี้ขลาดของเจ้าสิข้าบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าต้าหูกับเสี่ยวหูเป็นสหายของอาจารย์พวกมันไม่กินเจ้าหรอกเจ้าอย่ากังวลเช่นนี้ได้หรือไม่ หยางซานเอ๋อถลึงตามองหลินเถี่ยจู้อย่างโกรธเคืองน้ำเสียงของเขาสั่นเครือเล็กน้อยเจ้าเข้าใจอันใดผิดหรือไม่นั่นมันเสือเชียวนะ เฮ้อหลินเถี่ยจู้ทำหน้าดูถูกเจ้าเห็นข้าตาบอดหรืออย่างไรก่อนที่ร้านสาขาเหล่านั้นจะเปิดข้าเคยอาศัยอยู่บนภูเขาเพื่อดูแลผักและผลไม้แทนอาจารย์ข้าต้องอยู่กับพวกต้าหูทุกวัน ดังนั้นข้าต้องกลัวพวกมันด้วยหรือ หลินเถี่ยจู้เอ่ยออกมาราวกับว่าเขาลืมเรื่องที่ตนเองตื่นตกใจจนเกือบฉี่ราดไปอย่างหมดจด หยางซานเอ๋ยยังคงรู้สึกไม่วางใจในขณะที่เขากำลังจะเอ่ยปากแก้ตัวอยู่ๆต้นไม้ฝั่งตรงข้ามก็มีความเคลื่อนไหวจากคนสิบกว่าคนเกิดขึ้น อาหยาฟื้นแล้วฟื้นแล้ว หลินเถี่ยจู้รีบตะโกนเข้าไปในถ้ำอาจารย์พวกเศษสวะฟื้นแล้วขอรับ หลินรวนนั่งนิ่งถอดเสื้อผ้าของพวกมันออกจากนั้นก็ทุบตีพวกมันสักรอบแล้วค่อยว่ากัน รับทราบ